เอารถหายทำไงอ่ะ รถผมหาย
ใช่รถลบพี่
ครับผม
<laughs> ได้ รถ ลบ
ใช่ครับรถลบ เราสอบแบบขี่ก็ได้ครับทำไงครับสอบแบบขี่
อืม เราทำมั่ว
อ้าว
เราทำ แล้วเราก็ดิ่งข้อสามหมดเลย
แล้วสอบปฏิบัติทำไงครับ
ก็ขับ ตาม จุดที่เขาให้ขับ
คุณมีแล้วใช่ไหมครับแบบขี่
มีแล้ว
อ่างั้นผมต้องการวิธีการสอบใบขับขี่ครับช่วยแนะนำให้ผมสอบผ่านในรอบเดียวหน่อยได้ไหม
เราขับ20ตลอดทางเลย ใช้เวลานิดหน่อยแต่ผ่าน
อืม โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปสอบใบขับขี่ก่อน
โอเคค่ะ เอ้า เป็นอะไรอ่ะ
อะไรครับ อ้าวอะไรครับ
เปล่าครับ
รถคันนี้ขับได้นะครับ
น้องว่าอะไรครับ รถใครก็ไม่รู้ เขาเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ เอ้า
โอ้สอบอย่างง่ายเลยเว้ย
โอ้สอบผ่านหมดเลยเว้ย
หายไปแล้ว
จริงจริงจริงรอบเดียวพอนะ
เก่งกันจังเนาะ60รอบ
อยู่ไหนอ่ะอุ๊ย อุ๊ย
อ่าครับผมนี่คือคุณต้องสอนผมแล้วนะครับว่าตรงไหนขับยังไง ใช่ไหมเพราะมันขึ้นได้
เรา ไม่เห็นจุด
Go to the next point
ไปตามจุดครับ แล้วก็
Stop for the pedestrian crossing แปลว่าอะไรครับ
Enderman <laughs>
อย่าวิ่งขวางรถนะครับผม Stop and look left speed 80 km/h ต้องขับเท่าไหร่ครับ
ห้ามเกิน80นะครับ
โอเคครับ แล้วก็ ต้องไฟเขียวด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ไม่เห็นเสาอ่ะ
โอเคครับ
เสาหายไปแล้ว
เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ครับ
วันนี้วันศุกร์ครับ
โอเคครับขอโทษครับ
<laughs>
งานอู้
เขาน่าจะขับไม่ผ่านหรอครับคุณครู
อะไรนะครับ
นั่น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 
คนเดียว เมื่อกี้ไฟเขียวแล้วเหรอ
เอาคุณครูไม่เตือนผมแล้วครับคุณครูสอนขับรถ
จอดครับ
อ้าวคุณต้องสอนผมนะครับคุณครู
จอดก่อนครับ
เขียวหรือยังครับคุณครู
ยังครับ
เอาแล้วเขาฝ่าไปได้ไงครับหน้าอ้าว
ไม่หรอกครับคนที่ไม่ผ่านทำอย่างนี้แหละ เอ้ยมันจะเขียวให้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวครับคุณครูเขียวหรือยังครับโอเคครับ
เขียวแล้วครับ ไปเลยครับ
ผมเกือบผ่าไฟแดงครับคุณครูผมขอโทษครับ
ตรงนี้มันเป็นทางเดินนะครับ ต้อง ห้ามเลยเส้นนะครับ
โอเคครับ
ครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับนักเรียนใจเย็นๆนะ เชื่อว่า
เขียวหรือยังครับคุณครู
ยังครับ รอก่อนนะครับ เขียวแล้วครับไปเร็ว
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
อุ้ย เกือบแล้วนะครับ
ต้องเลนซ้ายหรือเลนขวาครับ
เล่นขวาครับ
โอเคครับ
เกือบแล้วเอ้ยเขียวแล้วครับเก่งมากครับ
อ่า โอเคครับคุณครู
เก่งมากครับ ไปได้ครับอันนี้อ้าวอ้าว
ไฟเหลืองห้ามไปหรือเปล่าครับคุณครูคุณครูเรียนที่ไหนมาครับเนี่ย
เมื่อกี้มันเขียวอยู่ครับ โอเคครับ
โอเคครับ เขียวหรือยังครับ
นักเรียน ยังครับ
ยังเหรอครับ
ยังครับ
เขียวหรือยังครับ
ยังครับ เขียวแล้วครับ ไปเร็ว
โอเคครับ ผมเลยครับอ้าวคุณครูไม่รู้เลนเหรอครับว่าไปเลนไหนอ่ะอ้าว
อ้าวฮะ มันก็ไปได้เหมือนกัน นักเรียนครับ นักเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ นักเรียนไม่ได้นะครับ ระวังความเร็วด้วยนะครับ โอเคไหม
ต้องอยู่เลนไหนครับถ้าระวังความเร็ว
เลน ขวาฮะ ไม่
เลนขวาเหรอครับ
ไม่รู้
ถูกแล้วครับเลนขวาน่าถูกแล้วหรือเปล่า
ก็ เอ้า
ผมดูไมล์รถอยู่ครับน่าจะไม่เกิน120ครับ ช่วยผมดูไมล์รถหน่อยนะครับคุณครูเพราะว่า ผมต้องตั้งใจขับรถแล้วผมขับไม่ค่อยแข็งครับ
ฮะ
ช่วยได้ไหมครับ
ครับ
ช่วยได้หรือเปล่าครับ
<laughs> ช่วยอะไรครับ
ช่วยดูไมล์รถครับ
ไม่ ไม่คืออะไร
อ้าว ไมล์รถหน้าปัดรถครับ
ที่ปัดน้ำฝนเหรอครับ ฝนไม่ตก
อ้าว อุ้ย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 รถอะไรมาครับอ้าว
โอ้ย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 
พี่ชายเหยียบไปเลยพี่มันได้70พี่
เขาบอกว่าอะไรนะครับ
เอาให้เหยียบไปเลย ได้70
ผมซิ่งเลยนะงั้นอ่ะ
ยา
อ้าวโอเคครับ
แล้วถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมานะครับนักเรียน ต้องเสีย
แล้วถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะโดนอะไรไหมครับ
โดนครับไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านครับเสียไป 3,000
จะโดนอะไรครับจะโดนอะไร
โดนแน่ๆครับ
โดนอะไรครับ
โดนแน่
ไม่เห็นโดนเลย
โดนแน่
ไม่เห็นน่ากลัวเลยครับ
<laughs> ฮะ โดนครับนักเรียน โรแมนติกนะครับเนี่ย น่ารักนะครับเนี่ย น่ารักจังเลยครับ หอนเขี้ยว อ้วน อ้วน ค่ะมันดู ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
แล้วเราต้องสอบ กี่รอบถึงจะผ่านครับอันนี้
ครูสอบรอบเดียวครับ นี่ไปได้เลย
โอเคครับ
เก่งมาก
ไหนเขาบอกขับแล้วขับไปได้เลยทำไมเขาขับชนตรงนั้นนะครับ
ฮะ
อุ้ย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 อ้าวทำไมคุณครูไม่บอกผมอะครับว่ามันห้ามเกิน80ผมโดนเตือนเลยอ้าว
โอ้ยโอ้ย ฮะ อ้าว
อ้าวแล้วผมจ้างมาทำไมครับเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ขอโทษครับ
อ้าวหลอกผมหรือเปล่าครับทำไมไม่รู้ทางเนี่ยอ้าว
อืม ไม่ได้หลอกครับ มัวแต่มองเธอไม่ได้มองอะไรเลย ฮะ
อะไรอะ alert with อะไรครับ
อะไรนะครับ
อ่านไม่ออกเมื่อกี้
รอบเดียวผ่านชัวร์เพราะว่าเก่ง
เอาไฟเขียวไม่บอกผมเลยเหรอครับคุณครูคุณทำอะไรครับเนี่ย
<laughs>
โอ้ใช่ไหมครับเนี่ย คุณครูที่สอนไม่ละเอียดเลยนะครับ
ครับ ต้องรู้เองบ้างนะครับ
ดูอะไรครับ
ต้องดูเองบ้างครับ
ดูอยู่ครับ
ถ้าคุณครูไม่อยู่
ก็ดูอยู่
ฮะ ไฟเขียวแล้ว
อ๋อ โอเคครับ
ไหนบอกว่าดูเอง เก่งมากครับ เขียวแล้วครับ
โอเคครับผม
ใช่ไหมเนี่ย อุ้ยพี่เนทมี่ขอบคุณครับ
อ๋อผมมิดแล้วเอ้ามันเขียวตรงไหนครับมันมิดเทคสองรอบแล้วครับเนี่ยอ้าว ใช่ไหมครับไม่ใช่นะแบบนี้
แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกผ่านแน่ มันเป็นเขียวเลี้ยว
เขียวเลี้ยวคือเขียวฝั่ง
เลี้ยวครับ
ฝั่งไหนครับเขียวเลี้ยว
<laughs>
เขียวเลี้ยวนี่คือเขียวคนจีนเหรอครับ
ฮะ
เขียวเลี้ยวอย่างเงี้ยเหรอครับ เหมือนว่าอัวมาเลี้ยวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ หมายถึงเมื่อกี้มันเป็นไฟเขียวเลี้ยวขวาครับ
อ๋อนึกว่าเป็นแบบไฟเขียวคนจีนอะไรครับเขียวเลี้ยวอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ มันจะตลกเกินไปแล้วนะครับเอ้ยเขียวแล้วครับ
อ่า โอเคครับอันนี้เขียวแล้วนะครับผมโอเคครับ
เนี่ยครับ เนี่ยครับไม่ใช่เขียวเลี้ยวนะครับ
โอเคครับเอออุ้ยอุ้ยเอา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 
เอาเอา ระวังนะครับรถไฟมา รถไฟปูนปูน ปูนปูน ผ่านแน่เลย เขียวหรือยังอ่ะ อยากอยู่เธอแบบนี้อีก100 ปี เขียวแล้วครับ เอ้ยใกล้ใกล้ถึงความจริงแล้วครับนักเรียน
โอเคครับ มิดเทคมันต้องขับยังไงครับอ้าว
ฮะ อืมไม่เป็นไรครับ ลองดูเผื่อผ่าน ตอนหนูสอบหนูอันนี้
เพลงในรถ taste ดีมากเลยนะครับผม
ฮะ ไม่ได้ยิน
อ๋อผมเปิดฟังคนเดียวครับ
ขอฟังด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไม่ให้ฟังหรอกครับคุณยังสอนผมไม่ผ่านเลยครับคุณครู
ทำไมครับ ขอฟังด้วยได้ไหมครับ เขียวแล้ว ตัวอะไรอ่ะ โอ๊ะ ไม่ใช่ตัวนี่หว่า คน แล้วเขามาเดินอะไรตรงนี้
โอเคแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ครับ เก่งมาก น้อง จะผ่านไหมครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับคุณผมต้องไปสอบใบขับขี่อะไรไหมครับ
ผ่านไหม อ่ะ ผ่านไหม
ผ่านแล้วครับ
จะสอบใบขับขี่อย่างอื่นด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาเลยครับ
ผ่านแล้วผ่านแล้วโว้ย
มีคนใช้ ChatGPT ครับ
ผ่านแล้วทำไงต่อครับเนี่ย
ตัวเองก็ใช้หรือเปล่า
ผมสอบมา2 วันแล้วครับ
ไปรอที่นี่เลยครับผมจะเบิก อีกคันหนึ่งครับผม
ต้องไหนครับ
เย่ผ่านแล้วข้อสอบมั่วหมดเลยแต่ผ่านเฉย
เอามั่วอะไรพี่
<laughs> ไปด้วย
ต้องไปอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องมาสอนผมขับนะครับผม
ขออนุญาต จับได้ไหมครับหมายถึงจับเสื้อ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับห้ามจับนะครับผมห้ามจับครับไม่ได้นะครับห้ามลวนลามนะครับผมเป็นนักเรียนนะครับคุณเป็นคุณครูห้ามลวนลามนักเรียนนะครับ
จับเสื้อก็ไม่ได้หรอครับ ทำไม จับเสื้อครับ
ไม่ได้นะครับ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 ไม่ได้ครับห้ามห้ามครับ
มันไม่มีที่จับแล้วถ้า
นายครับช่วยด้วยครับผมจะโดนลวนลามครับนายช่วยด้วยครับผม
โอเค งั้นลงให้ไหมครับเดี๋ยวลง
อ้าวอ้าวอ้าว
เขาเป็นคุณครูแต่มาลวนลามนักเรียนอะไรครับไม่รู้ครับ
ไม่ได้
อ้าวอ้าวพี่
เนี่ย
ลวนลามครับ
ผมแจ้งตำรวจให้ไหมพี่
มันไม่มี
ได้ครับแจ้งเลยครับแจ้งเลยครับแจ้ง
ได้พี่แป๊บนึงพี่
มันไม่มีที่จับเขาจะขอจับเสื้อเอ้ย
เลยครับแจ้งเลยครับแจ้งเลยครับแจ้งเลยครับ
ไม่ใช่ครับมันจะหล่น ไม่จับก็ได้
พี่มันมีใบขับขี่ทำไมเนี่ยพี่
อ้าวไม่รู้ครับตำรวจให้ผมมาทำครับผม
ผมอย่าไปเชื่อเยอะพี่ยิ่งเฉพาะจ่าจุกบุกจับนะพี่อย่าไปนี่เลยนะ
โอโอเคครับมันเป็นยังไงครับอาการคนนั้นจ่าคนนั้น
ไม่ไหวครับตัวนี้เหมือนไม่ค่อยได้ความอะครับ
โอ้โห
ไม่ค่อยรู้ความ
โอ้โห
คือแบบไม่รู้อะไรเลยพี่งานไม่ทำอะ
โอ้โห
เอาพี่ทำไมครูพี่นักเลงจังอะพี่
นั่นน่ะสิครับก็เป็นอะไรไม่รู้เหมือนเป็นพวกนักเลงมาสอนเลยครับ
พี่ไม่ได้นะนี่ไม่ได้นะนี่ ไปเถอะพี่
ดูเองไปเลย แล้วถ้าตกรถขึ้นมานะ ดูเองไปเลยงั้นน่ะ หลีกทางหลีกทางตำรวจ
ตำรวจพี่
ตำรวจขับรถย้อนสอนได้ไงครับ
ตำรวจตำรวจได้ไงเนี่ยตำรวจ
ตำรวจขับรถ
ทำไม่ดีหูแล้วนี่
อยู่บนอันนี้ได้ยังไงครับ
เป็นตัวอย่างให้ประชาชนได้ไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน
เอาไม่สอนผมเลยเหรอครับคุณขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเหรอครับคุณแล้วคุณขึ้นมาทำไมครับเนี่ย
อ้าว งั้นลงแล้วนะครับ
อ้าวก็คุณสอนไม่สอนเลยคุณนั่งเงียบเลยครับคุณครู
กลัวตกครับ ไม่พูดกลัวตกอยู่ คืออะไรครับจ่าไม่คิดว่า
ผมยกล้อได้ไหมครับคันนี้
ไม่รู้ครับ
อ้าว
เขียวแล้ว ฟุตลอง
อ้าวอ้าวอ้าวไม่รู้แล้วผมไปผมโดนมิสเทคอีกแล้วครับเนี่ยอ้าวคืออะไรครับ
จะรู้ไหมเนี่ย
ผมว่าเหมือนผมโดนหลอกเลยอะ
หลอกอะไร
เหมือนผมโดนหลอกเลยครับใช่ไหมครับเนี่ยคุณเป็นไหมครับสรุปคุณเป็นครูจริงไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นครับ ไม่ใช่ครู
อ้าวแล้วเป็นอะไรครับ หึ
เป็นคนขายข้าว
โอเคครับ อ้าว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  มีอาการหรือเปล่าครับตอนนี้ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เหมือนไม่พอใจเหรอครับ
ฮะ
ไม่พอใจอะไรหรือเปล่าครับ
ใครเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวผมขอตั้งใจขับก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับผมพอมีทักษะอยู่
ไม่มี ครับ ครับ เอามือไขว้หลังเลยอย่ามาแตะ อย่ามาแตะ อย่ามาจับ
เย้พี่โคตรมาพี่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเออ
ได้ครับทรงผมได้ครับทรงผมได้แบบ
โคตรได้อะโคตรได้อะ
ดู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  อย่างโก้อะ
เออเอา
ครับครับแดดคาบูเอ็นนะนี่ล้อขอบ17
นิดนึงครับนิดนึงผมใส่ลูกโซโมเต็มครับ
โอ้โห
66ชัก5ครับผม ท่อเอนดูราน
เออได้รู้จริง
ของจริงนี่อันนี้ของจริงนี่เขา
ช่อท่อช่างหนูนครปฐมครับผม
ฮะหนูไหนนี่ อันนี้หนูไหนนี่
อ้าว
หนูรับลูกกาเปล่าพี่ พี่ผิดสูตรนะอันนี้ผิดสูตรนะ
เอาผิดสูตรแล้วด้วยครับ
อันนี้ผิดสูตรนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
อ้าว
เป็นอะไรครับ
เดี๋ยวไว้สอบแบบคีย์เสร็จก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยเป็นนะครับแป๊บนึงครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับบอกว่ากลัวตก
แล้วไงครับแล้ว
เปล่าครับ ไม่ได้เป็นไร
โอเคครับ พูดแล้วนะว่าไม่ได้เป็นอย่ามาเป็นที่หลังนะครับ
ไม่เป็น ไม่เป็นไร
ไปไหนครับคุณสวย ไฟเขียวแล้วครับผม
เออโอเค โอเค โอเค แล้วแต่ เอาสิทักอีกสิเอาสิทักอีกเลยไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้เป็นอะไรกันว่าไม่ได้อยู่แล้ว เอาดิ ทักสิคนสวยไปไหนจ๊ะ หืม คนสวย เอาเลยทำอะไรทำเลยเต็มที่เลย
อือหือทำไมไม่บอกผมว่าไฟเขียวเดิมครับ โอเคครับผม
อะไรนะครับ
ทำไมไม่เตือนครับเรื่องไฟเขียวเมื่อกี้
ขอโทษครับไปเถอะไปเถอะ พี่สาวไฟเขียวหรือยังอะคะ อ๋อยัง
นะครับ
โอเคครับ
ไปไหนครับคนสวย
เป็นไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ย
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ไฟเขียว
ไฟเขียวครับผม
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
โอเคครับผม
พี่ชายครับพี่ชาย
ครับ
ตรงไหนตู้กดเงินอยู่ตรงไหนครับ
ตู้กดเงินเหรอครับ
ตรงไหนนะครับตรงไหน
ไม่เป็นไรครับนาย เหรอครับ นาย
คุยกับใครอ่ะ
จอดเลยจอดเลยจอดเลย ไป คันนี้ของใครพาวเลย รถใครไม่จอดเราพาวเลย
จะเดินไปไหนครับ ไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับ ข้ามทางม้าลายครับผมไปไหนครับข้ามทางม้าลายครับ ต้องทำให้ถูกกฎหมายนะครับมีใบขับขี่เราก็ต้องเดินให้ถูกกฎหมายด้วยนะครับผม วิ่งไปไหนครับรีบไปไหน ทำไมใช้ชีวิตเป็นความเร่งรีบจัง ฮัลโหลครับ
ครับ
สั่งพิซซ่าหรือเปล่าครับผม
ไม่ได้สั่งครับ ไม่ได้สั่งอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ปีนข้ามกำแพงได้ครับเป็นผู้หญิง ใส่กางเกงขาสั้นด้วย